สวัสดีนะครับผมเซลอาร์มนะครับผมจากบริษัทเอกดำรง Machine Tool นะครับผม ผมจะมานำเสนอเป็นสินค้าเกี่ยวกับแผ่นตัดสแตนเลสก็จะเป็นแผ่นตัดเบอร์เลนนะครับแล้วก็แผ่นตัดออก้าขนาด 4 นิ้วนะครับผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบถึงคุณสมบัติของแผ่นตัดที่เรา test เทียบกับยี่ห้ออื่นตามท้องตลาดนะครับผมคลิปที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นการตัด ของแผ่นตัดของเบอร์เลนนะครับ ซึ่งเบอร์เลนตัวนี้นะครับผมให้ความคมที่สม่ำเสมอนะครับตัดชิ้นงานได้ไว ตัวนี้เพลิดเพลินในการตัดนะครับตัดได้ไหลลื่นเมื่อเทียบกับแผ่นที่ทดสอบทั่วไปนะครับใช้แรงในการกดน้อย แผ่นตัดคมนะครับตัดได้สม่ำเสมอไม่เกิดครีบและไม่เกิดรอยไหม้ นะครับสำหรับแผ่นตัดเบอร์เลน แผ่นตัดออก้านะครับตัวนี้ตัดคมนะครับตัดได้ไวแต่ความทนทานเนี่ยถ้าเทียบกับเบอร์เลนอาจจะน้อยกว่าเบอร์เลน นิดนึงนะครับผมแต่ตัดอาจได้ความเร็วที่ไวเกิดประกายไฟน้อยนะครับให้ชิ้นงานที่ไม่เกิดรอยไหม้ไม่เกิดครีบเหมือนกัน แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นแผ่นตัดของยี่ห้อ หนึ่งทั่วๆไปที่ใช้ในท้องตลาดเลยนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นแผ่นตัดสแตนเลสเหมือนกัน ยี่ห้อนี้นะครับตัดได้คมตัดได้ไวนะครับผมตัดชิ้นงานได้ต่อเนื่องแต่ประกายไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ การกระจายของเศษเหล็กเนี่ยเยอะพอสมควรทำให้อันตรายนะครับผมตัวนี้ จากที่ทุกท่านได้รับชมได้เห็นนะครับความรู้สึกในการตัดชิ้นงานของเบอร์เลนนะครับตัดคมและรอยไหม้น้อยเนี่ยส่วนของออก้านะครับจะตัดได้เร็วเกิดประกายไฟที่น้อยกว่าคู่แข่งผ่านกระบวนการผลิตมาตรฐานโรงงานนะครับทำให้ตัดได้คมกัดกินชิ้นงานได้ไว งานจบเร็ว ไม่สะสมความร้อนที่แผ่นมีความปลอดภัยในการใช้งานสูงนะครับสำหรับแผ่นตัดของเบอร์เลนและก็ของออก้าของเราหากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ที่บริษัทเอกดำรง Machine Tool นะครับผม หรือติดต่อผ่านข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ